และตอนนี้พี่ก็อยู่หน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับซึ่งในคลิปนี้จะมาบอกวิธีการไปห้อง Meeting Room กัน ก่อนอื่นให้น้องขึ้นมาที่ประตูทางออกที่สามนะครับสถานี เอ็ม อาร์ ที ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ แล้วก็เดินมาตามทางนะครับ ห้องประชุม meeting ของเราอยู่ตรงหน้าไปไปกัน และเมื่อเราเข้ามาในตัวอาคารนะครับบริเวณด้านซ้ายก็จะเป็นบริเวณของศูนย์อาหารนั่นเองเดี๋ยวประมาณนี้นะครับแต่วันนี้คนโล่งทีนี้ให้น้องเดินตามพี่มาเลยครับผม เรายังเดินต่อไปนะฮะ เสร็จแล้วก็จะเจอทางเดินแคบๆตรงนี้นะครับด้านขวาด้านขวาจะเขียนว่า เอ็น ซี ซี Image มาเจอสามแยกตรงนี้นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นศูนย์อาหารให้เราไปด้านขวาครับผม นะครับแล้วก็จะเจออีกหนึ่งสามแยกนะครับซึ่งข้างหน้าเราก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเองให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับบันได หลังจากนั้นก็ให้เดินมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเจอกับตรงกลางที่เป็นฮอลล์นะครับข้างบนก็จะเขียนว่าห้อง Meeting Room ซึ่งในคราวนี้ Punica ก็จะจัดทั้งห้อง Meeting Room หนึ่ง นะครับซึ่งเราจะควบสองห้องเลยนะครับก็คือห้อง Meeting Room สองด้วย นะครับก็เรียกได้ว่างานค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียว ซึ่งวิธีการเดินทางทั้งหมดก็ประมาณนั้นนะครับถ้าใครสงสัยวิธีการเดินทางนะครับก็ลองเม้นบอกไว้ใต้ล่างนะครับถ้าน้องๆคนไหนใจดีก็ช่วยตอบแทนพี่หน่อยนะครับหรือถ้าอะไรยังไงเดี๋ยวพี่ก็จะเข้าไปตอบเหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในงาน meeting นะฮะวันที่เจ็ดเมษายนนะครับจัดหนักจัดเต็มแล้วเจอกันแน่นอนนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในงานนะ